ในรูปภาพนี้นะครับ อะไรคือ deadline นะครับ หลังจากที่ทำ Reminder เสร็จนะครับ ก็คือรูปนี้นั่นเอง เดี๋ยวลองขยายรูปใหญ่ขึ้นนิดครับ ตรงนี้จะอยู่ในหมวดของ crm ครับ ตรงนี้คือ crm นะครับ ถ้าเราเข้าใจหน้าต่างของ crm มันคือ activity type ครับ activity type นะครับ activity type เนี่ยเราตั้งได้จาก configuration นะครับ แล้วก็ activity type ทีนี้ผมมาดูตัวของ demo นะครับ run bot นะครับ ผมมาดูในหมวดของตัว crm ครับ แล้วก็มาดูในส่วนของ activity type นะครับ ก็คือตรงนี้ ก็คือเป็นประเภท call นะครับ ถ้าเราดูตามโจทย์ตัวอย่างก็จะเห็นว่า ถ้าเราทำ trigger เสร็จแล้วคำถามคือนะครับ Reminder จะ deadline ถึง deadline เมื่อไหร่ หลังจากที่เราทำtrigger เสร็จแล้วนะครับ ก็คือตรงนี้ครับคำตอบอยู่ตรงนี้ schedule นะครับ 7 day นะครับ after completion date นะครับ นั่นก็คือคำตอบของข้อนี้นะครับ อันนี้ก็คือการตั้งค่าในส่วนของ activity type ในส่วนของ Odoo นะครับ ตรงนี้ครับมันจะมีการตั้งค่า schedule trigger นะครับ หลังจากที่ phone call เสร็จแล้วนะครับ ก็คือให้ทำอะไรต่อนะครับ หลังจากนั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือจะเป็น schedule นะครับ อีก 2 วันนะครับ หลังจากที่ activity deadline หรือว่าหลังจากที่เสร็จกระบวนการแล้ว อันนี้คือในส่วนของ crm นะครับ ก็คำตอบก็คือ 7 วันนะครับ จากวันนี้ก็คือข้อนี้ครับผม